นี่พามาพอพักเจ้า พอพักร้านซุปเปอร์เนาะ ต้นหอมญี่ปุ่น เห็ด ออรันจิ ซื้อสักห่อเหรอ ซื้อเห็ด เห็ดตลอดเจ้านี่ ต้นหอมซื้อต้นหอม ซื้อต้นหอมสักมัด ต้นหอมกะหล่ำเจ้านี่เนาะ กะหล่ำซื้อเรียบร้อยละ ได้ก่อน นี่เจ้ามันแกบเจ้าเป็นหัวเป็นหัวเจ้า บ่หัวไปเยี่ยได้กินนะบะจ้าง บ่มักตัวเจ้ามันยาง เจ้าลายพวกก็มีเจ้าแค่ลกแค่หลอด เออซื้อแครอทสักถุง แครอทเจ้าแครอท หัวมะเอี้ยดีแล้วเวลาเขาต้องการใส่แบบใส่บ่เยอะนะใส่ทีละหัวทีละหัว นี่เจ้า มะเขือยาวมะเขือม่วงผักทงผักทองมันแก้วเจ้าก้นเจ้า มันแก้วญี่ปุ่นเจ้า มีทุกอย่างเจ้า นี่เจ้าเจ้าหัวใหญ่หัวน้อยมีหมด คุณเจ้า ปุ่น หัวใหญ่ก็อยู่ปุ่นเจ้า นี่เจ้ามันแกบเจ้า ประดาบ่มักมันยาง ชื่อหอมแดงก่อนเจ้า นี่หอมแดงในปีนี้ไงไงเลย หอมแดงปีนี้หอมแดงปีนี้ เยอะเจ้าหอมแดงเลือกเอาเจ้าเจ้าหัวใหญ่หัวน้อย มันอลูมันพลังเจ้าเต็มนี่เจ้า แตงโมประมาณแปดร้อยบาทเจ้า ลูกหนึ่งนะแปดร้อยบาทเนี่ย อันนี้ประมาณห้าร้อย นี่ประมาณสี่ร้อย อืม อันนี้ประมาณสองร้อยปลาย แตงโมแพงขนาดเลย แปดเก้าร้อยบาทเนาะ แอปเปิลสีเหลือง แอปเปิลสีเหลือง อันนี้สีแดง
ございます。業務スーパーは、安全さの安全を確認するため、品質管理の徹底を図っております。商品開発の段階から、原料原産地や食品添加物の使用など、ありとあらゆることを事前に確認しています。海外から初輸入した商品は、行政の指導する厳しい検査を受けておりますが、業務スーパーではさらに
แพงอันละน่ะส้มมันนี่
独自のキューシー基準を設け、独自の検査を実施。輸入した全コンテナから商品をランダムに抜き取り、専門スタッフによる微生物、
ส้มเขียวหวานส้มเซ้ง
理化学検査に加え、味、匂いなどが問題ないかの官能検査を実施し、これらすべての基準に合
ผักกาดเจ้าเมืองนอกไปจะขายเป็นห่อเป็นห่อเนาะนี่เนาะ ไปจะขายเป็นห่อเป็นห่อเจ้าผักกาดเจ้า ห่อหนึ่งประมาณสามสิบบาทนะเนี่ย ถ้าป้าดาวจะเอาไปแกะไปจอป้าดาวต้องจ่ายประมาณ สี่ห้าห่อเจ้า มะเขือ มะเขือสีม่วงเจ้าที่ไหนก็มีขายเนาะ สองกองสามกองเจ้านอกก็มี กล้วยเจ้ากล้วย มะเขือเทศ ซื้อไปวันนั้นยังไม่ได้กินแต่เจ้ามีบ้านนั่นเนาะ มะเขือเทศมะเขือเทศ ดอกบรอกโคลีเจ้า เอาไปลวกกับน้ำพริกเจ้าดอกบรอกโคลี เผือกเจ้าเผือก เผือกเผือกเผือก พริกหวานเนาะพริกหวาน พริกนี่ หน้านี่ถูกเจ้าพอเริ่มเข้าหน้าฮ้อนมันก็ถูกนะพริกนะ เข้าไปไหนบนเจ้าพักทั้งนั้นเลย เนี่ยจังก็ได้ค่าไหร่ เที่ยวน่ะ
これは甘長やから、
เที่ยวน่ะ
うん。
ค่าไหร่
でまあ、うん、多分全然、
อืม
辛くはないと思う。
อืม
あまり食べないから。
แล้วป้าดาจะออกป้าดาหนาเจ้าไปคิดเงินเนาะ พอละเจ้าเราจะไปป้าดาป้าดาวจะพามาแอลเห็นไหมเนาะ มาแอลมาถ่ายเห็นไหมโอ้มีกับพักกันวันนี้ ขอบคุณค่ะ